วันนี้เป็นวันที่ 4 นะคะทุกคน มกราคม 2023 นะคะ เราจะพาไปมูนะคะ ที่โฮซันจิเนาะ
うん。
วัดโฮซันจินะคะ อยู่นาระนะคะ จังหวัดนาระ เนื่องด้วยนะคะ คนเยอะมากนะคะ ทุกคนต้องได้ มาจอดรถชั้นบนนะคะ ชั้นบนนู่นนะคะ แล้วก็เดินลงไปนะคะทุกคน โอ้โห นี่เลยค่ะทุกคน ดูให้ดูวิวนะคะ สวยมาก โอ้หนาวมากเลยนะคะทุกคน อากาศเย็น 寒いเนาะ
また。
ฮะ
うん。
อะไร
乗ってもよかっ
なんで？
た。あ、景色が見れるからええな。
うん、大丈夫よ。อากาศหนาวมากค่ะทุกคน โอ้ย อยู่บนเขานะคะทุกคน ดู ดีนะที่หิมะไม่ลง
นี่ค่ะ เขายังมาฮัตสึโมเดะนะคะ มาไหว้เสริมดวงกันอยู่นะคะทุกคน ปีใหม่เนาะ นี่ค่ะ รถล้นหลามเลยนะคะ รถ เยอะมาก
นี่เลยค่ะทุกคนก็ยังมี บรรยากาศของปีใหม่นะคะทุกคน ตรงนี้จะเป็นแผนที่ของวัดนะคะทุกคน โอ้โห เก่ามากเลย ไม่มีสีแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่จุดนี้นะคะ วัดเนาะ โอ้โห ขึ้นไปเหรอเนี่ย อย่าบอกว่า <laughs> สามีจะพาขึ้นไปนะคะทุกคน อ๋อ
โฮซังจินะคะ แปลว่าภูเขา สมบัตินะคะทุกคน ถ้าแปลตามตัวคันจิเนาะ โอ้ย จะขึ้นเขาแล้วเนี่ย
ตรงนี้เป็นวัดนะคะทุกคนไม่ใช่ศาลเจ้านะคะที่นี่ เป็นวัด ที่รักこっち
目玉。
見る？
見える。
お土産じゃないこっちอุ้ย寒いหนาวมากเลยนะ โอ้โห นี่ไง ป๊าดใหญ่มากเลยนะพี่เจล่า
うん。
<laughs> แล้วเราจะไป ถึงนู่นเลยเหรอคะ อิคาไนเหรอ
どう
そっち
行くやん。
เอ๊ะやばいじゃん
今どこや？
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นี่ไง เนี่ยค่ะ
うん。どこや？
เราอยู่ตรงนี้นะคะ
うん。
เออโห
うん。
โอ้โห เป็นการออกกำลังกายที่ดีมากเลยนะคะทุกคน ちょっと雨がปะละปะละ
うん。
เหมือนฝนจะตกนะเนี่ย ตรงนี้ เป็น หอระฆังนะคะทุกคน มีกระต่ายด้วยนะคะ เนี่ยเป็นปีกระต่ายเนาะ
うん。
คนเยอะมาก
ダメですか？あ、
อืม すごいนะ อ๋อ ฝนตกโปรยปรายลงมานะคะทุกคน ชุ่มฉ่ำ ดีนะไม่เป็นหิมะด้วย ฝนตกค่ะ โอ้โห ต้อนรับ ปีใหม่ โอ้ สวยงาม
あ、見て。
ฮะ
これや。
ここや。
すごいな。すごいやろ。
うん。
うん。100円入れて。100円入れて。
100円と110円。
3本で。線香一本500円。ろうそく。
線香1本。それ1本。
一本でいいの？
うん。
うん、はい。すごい。うん。อันนี้นะคะ
はい。
จุ่มลงตรงนี้นะคะทุกคน ดู อันนี้คือวิธีจุดไฟ จุดแล้ว อันนี้ทุกคนเขาให้เอากระเป๋าตังค์เนาะ กระเป๋าตังค์ใช่ไหมคะ ถูใช่ไหม
うん。
ให้เงินเข้า เงินถูเงินเข้า ต้องหยอดเหรียญก่อนนะคะ แล้วเราก็เอานี่ ถูไปเลย ถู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 
うん。財布。
ใช่ถูเออถูนี่ตรงนี้เลยค่ะทุกคน สวยงามมากเลยค่ะ วัดเก่าแก่ด้านในเขาไม่ให้ถ่ายนะคะทุกคน ให้ถ่ายข้างนอก อันนี้ญี่ปุ่นเขาเสี่ยงเซียมซีกันนะคะทุกคน เราจะไปต่อข้างบนกันเลยนะคะ คนเยอะค่ะทุกคน คนเยอะมากเลย โอ้ทุกคน สวยงามนะเนี่ย คือทุกคนคะวัดนี้ ดีมากๆเลยค่ะ น่ามาสักการะบูชามากเลยนะคะ อยู่ที่เมืองนารานะคะ ทุกคนแล้วก็อยู่ใกล้ๆ osaka นะคะ อยู่เขตแดนระหว่าง osaka กับนารานะคะ ทุกคน ก็น่าจะเป็นที่ เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของ แถบนี้นะคะ ทุกคน เพราะว่าทุก คนมาเยอะมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะ เดินตามหาองค์คเนชะนะคะ หรือองค์พระพิฆเนศนะคะ ว่าเพื่อนอยู่ตรงไหนนะคะ ทุกคน กลิ่นธูปหอมมาก ธูปหอมมาก แล้วเราก็ไปต่อนะคะ องค์พระพิฆเนศอยู่ตรงไหนเนาะคเนชะ ฮะพิตละ
うん。
องค์คเนชะอยู่ตรงไหน
マキ、噛んで。
ครั้งแรกตรงไหนคะ
2番目や。
ทำไมไม่รู้อ่ะ
あま、変めだよ。
อ๋ออ๋อ
ゲ
เขาไม่ให้เห็นเหรอ
うん。
ว้ายเสียดายจังเลยอ่ะ ตรงนี้คือเทพเจ้านะคะ ห้องน้ำนะคะทุกคน
うんこだのうんちゃく、うんこだのうんちゃく、うんこだのうんちゃく。
ตรงด้านบนนะคะ ทุกคนจะมีองค์พระพุทธรูปนะคะ ประดิษฐานอยู่บนด้านบนนะคะ ทุกคน แต่ว่า ทางวัดเขาไม่ให้เราขึ้นไปนะคะ ทุกคน ฉะนั้นต้อง ไหว้ตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไปนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นวัดนะคะ จะมีเนี่ยค่ะ พระพุทธรูปนะคะ อันนี้เหมือนคันนนสมาหรือเปล่าพี่สละ พี่สละไม่ใช่องค์คันนนสมาไม่ใช่เนาะ
あ
คันนนสมาจะไหนเนาะ
この先。
เส้น
うん、全部お坊さんや。
โบจัง
うん。
โอโบซัง
お地蔵さんや。
ฮะ
これは、あれや、観音さんや。
คันนนสมาใช่ไหม
これは、あれや、お不動産。
อืม เนี่ยค่ะทุกคนนะ จริงๆคนญี่ปุ่นนะคะ เขาก็มีความเชื่อความศรัทธานะคะ ในเรื่องของ พระ พุทธศาสนาเหมือนกันนะคะทุกคน ส่วนมากก็จะเป็น ถ้าเป็นของประเทศญี่ปุ่นนี่ก็จะเป็น องค์คันนนสมาจะเยอะนะคะทุกคน โอเคเราจะไปกันต่อนะคะ ใช่ไหมค่ะ Let's go เราจะขึ้นไปนะคะ จุด ตรงนี้น่าจะเป็นที่ สิ้นสุดณจุดเนี่ยค่ะ ตรงด้านหน้าเราเนี่ยนะคะ โอ้โห คือวัดที่จังหวัดนารานี่นะคะ คือมีความเก่าแก่นะคะ แล้วก็สวยงามมาก อยากจะบอกเลยนะคะทุกคน เป็นคนที่ชอบ วัดนะคะ วัดที่จังหวัดนารานี่ชอบมากเลย <laughs> เพราะว่ามีความเก่าแก่แล้วก็แบบดีมากนะคะ สำหรับตัวเองนะคะ หมอยา
下の方もかかる、今、なんかそこの方に屋根が見えてますけど。
ありがとうございます。 <laughs> โอ้ทุกคนมาขึ้นเขานะคะ ไหว้พระ รับสิ่งมงคลนะคะ รับ สิ่งดีๆนะคะ เข้ามาในชีวิตเรานะคะ
自分のカバン大体わかるやろみたいな感じか。
โอ้สวยงาม ดีมากเลย ดูน่ารักมากเลย มาถึงแล้วนะคะ จุดสูงสุดนะคะ โอคุโนอินนะคะทุกคน นี่ โอ้โห โอ้ทุกคนคะดีมากเลยเนาะวัดนี้นะคะ เก่าแก่นะคะ อยู่ที่จังหวัดนารานะคะ ทุกคนช่วงนี้เนาะคนก็ออกมาสักการะบูชานะคะ รับพรนะคะ ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะสำหรับคนญี่ปุ่นก็เช่นกันนะคะ ทุกคน มาขอพร
うん。
อิโกตรงนี้เหรอคะ
うん。
ยังไปอีก
うん。
ยังมีไปอีกนะคะ ทุกคน โห เนี่ย ถ้าเป็นวัดเนี่ยก็คล้ายๆบ้านเรานะ เหมือนที่เมืองไทยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นธาตุนะคะ ทุกคน น่าจะบรรจุองค์ ข้างในน่าจะเป็นของผู้ที่มีความสำคัญของวัดนี้นะคะ ทุกคน ไป เป็นยังไงบ้างคะทุกคน เหมือนวัดบ้านเราไหมคะ คล้ายๆนะปูว่านะ คล้ายวัดบ้านเรานะคะ นี่เลยค่ะ คิดถึงตอนเป็นเด็กเนาะ แม่พาไปวัดนะคะ ไป <laughs> ไหว้พระในป่า <laughs> มาถึงแล้ว หอมเนาะ めっちゃ匂い。いい匂いしてるわ。
うん。
หอมอะไรอ่ะ
うん。
หอมมาก จริงเหรอ
うん。
หอมที่ธูปเหรอคะ
うん。
หอมมากเลยอ่ะ โอเคอ๋อโทริอ๋อ
だからちょっとその辺が、ここはミックスしてるらしいね。
อ่า ตรงนี้เป็นไอ้นี่ด้วยนะคะ เป็นทั้งวัดแล้วก็จิงจานะคะ เป็นศาลเจ้าอยู่ในตัวเลยนะคะทุกคน แฟนบอกว่ามิกกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลงไปแล้วเนาะ
うん。
ตอนนี้คือมาถึงสุดแล้วอะค่ะ ก็เดี๋ยวจะลงไปกันแล้วนะคะทุกคน ทุกคนคะ องค์พระพิฆเนศนะคะ ทุกคนอยู่ชั้นล่างเลยนะคะ ตอนขึ้นมาใหม่ๆแรกๆนะคะ ที่เข้าไปไหว้ตรงที่มี ปัวเอากระเป๋าตังค์นะคะ ไปถูๆอะ เราก็ขึ้นไปไหว้ตรงนั้นนะคะ มีองค์พระพิฆเนศอยู่นะคะ องค์คเนชะนะคะ แต่ว่าเขาทางวัดเพิ่นไม่ให้ เราดูนะคะทุกคน ก็เหมือนเขาจะมีกำหนดเวลานะคะ ให้เราดูได้ช่วงไหนช่วงไหนอย่างเงี้ยนะคะ อยากเห็นจังเลยอ่ะ อยากเห็นองค์พระพิฆเนศจัง
うん。
น่าจะเป็นเนี่ยค่ะ
うん。お墓。
โอซากะ โอ้โห แฟนบอกว่ามีองค์คเนชานะ มีองค์พระพิฆเนศไปไหม อยากมาเจอ <chuckles> อยากมาไหว้องค์พระพิฆเนศนะคะ ก็ไหว้แล้วค่ะ แต่ว่าแค่ไม่ได้เห็นเพิ่นเฉยๆนะคะ นี่ค่ะทุกคนองค์คเนชะนะคะ หรือพระพิฆเนศนะคะ ท่านประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคน ท่านประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะคะ